สวัสดีครับผม มื้อนี้ก็มาอยู่ตรงนาครับ เอาหญ้ามาให้งัวครับ หญ้ามาให้งัว อันนี้ก็สับใส่ท่อเรียบร้อยแล้วครับ สามท่อ งัวสี่โตครับ มื้อนี้ก็พามาเบิ่งนะครับ บรรยากาศที่ลูกอีสานบ้านนานะครับ อยู่ทุ่งนา ทุ่งไร่ทุ่งนานะฮะ กิจกรรมยามว่างเฮ็ดหยังแหน่นะครับ ครับ ผมก็สิเอาหญ้าไปให้งัวครับ แบกไปให้งัวครับ งัวก็กำลังดื้อเลยครับ มันเพิ่งกำลังจะได้ปีหนึ่งครับ ครบ 1 ปีวันที่ 23 ครับ หญ้ามาให้มัน <laughs> ซาโลเล่นะครับ ตัวผู้ครับ กำลังขี้ดื้อเลยครับบักนี้ งัวตัวผู้นี่ดื้อคักครับ <laughs> อีกสองตัวอยู่พู้นครับ ใกล้ๆ สองตัวแม่ กับงัวน้อยตัวหนึ่งครับ เป็นสี่ นี่นะครับ อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนากะบ่มีหยังหลายครับ ตามท้องทุ่งบรรยากาศบ้านเฮา ศรีสะเกษครับผม อุทุมพรพิสัย ปลูกหญ้าครับ ทางฝั่งคลองอีสานเขียวครับ นี่ ปลูกหญ้าไว้ เพิ่นมาขุดลอกอะ ให้เพิ่นขุดไป ค่อยปลูกใหม่ <laughs> แต่นี่เพิ่นเพิ่งขุดลอกคูคลองไปนะครับ ไปกันเด้อ นี่ครับ ปลูกไว้ในฝั่งคลองเลยครับ ย้อนแสง <laughs> กล้องจะย้อนแสงแน่นะครับ แต่ก็สร้างมาให้เห็นบรรยากาศ ต้นกระเจี๊ยบก็มีครับ กระเจี๊ยบก็มี เก็บไปต้มกินเป็นน้ำกระเจี๊ยบก็ได้นะครับ นี่สองสามต้นนะฮะ ว่าพอได้กินน้ำ อ้อยกำลังปลูกครับ ปลูกทิ้งไว้ แทงหน่อดีตัวละครับ อ้อย กล้วยก็มีครับ ตัดปลายมัน ผมบ่ทันได้ตัดนะ ปลูกไปแล้ว ปลายมันจะแห้งเหี่ยวแบบนี้ มันจะบ่สามารถที่จะแทงยอดขึ้นมาได้นะ เราต้องตัดเลย เดี๋ยวมันก็จะแตกขึ้นมาใหม่ครับ ตะไคร้ ไว้ข้าวต้มไก่ <laughs> อยู่ในนี้นี่มีไก่ฟักนะครับ ไก่งวง บ่ฮู้ว่าแตกบ่นี่ครับไก่งวงแม่ มีไก่ผมมีไก่งวงทั้งเบิด3แม่ครับ ตัวผู้1ตัว เคยฟักไว้แล้วก็บ่ได้ลูกมันนะครับนี่ต้นกล้วยตัวนี้ผมได้ตัดนะฮะ ตัดมันก็แตกขึ้นมาใหม่ อยู่ในกันเลยครับกับป่าหญ้านะ <laughs> ปลูกไปรดหญ้า รดกล้วยรดหญ้านำ ได้พร้อมกันนะฮะ อันนี้ต้นบักสมมั้งครับ สมเขียวหวานมั้งครับ แม่เราเอามาปลูก หญ้าก็กำลังงามครับเกี่ยวบ่ทันนะครับไว้ให้งัว ต้นดอกแคมันใหญ่ปุ๊บก็ให้ตัดมันต่ำๆครับ มันสิแตกงาออกมาทางข้างแล้วก็เก็บดอกมัน ดอกบานก็กินได้ครับ <laughs> ตูมก็กินได้ ผมสิเก็บมาจาก 2-3 ดอก ตูมดอกบานมีเบิดครับ นี่แหละครับอยู่กับธรรมศาสตร์ ปลอดสารพิษครับพวกนี้ปลอดสารพิษอยู่แล้ว <laughs> บ่ได้ฉีดสารฉีดยาครับผม อยู่กับธรรมศาสตร์ให้มันม่วนกับม่วนนะครับ ไป นี่ปลายชะลอน้ำของอีสานเขียวครับ ตอนนี้ผักบุ้งขึ้นเต็มคลองเลยครับเขาบึงขุดไปบ้านได้พอปีนะครับ ผักบุ้งขึ้นเต็มคลองเลย นี่ครับคลองอีสานเขียว ไปเบิ่งยอดผักบุ้งครับมีบ่เนาะ นี่แหละครับอยู่ทงไฮ่ทงนาครับปลูก ต้นไม้ไม่ยืนต้นไว้ฮะ มะพร้าวแซงนี่ แซงขาดแล้วครับ <laughs> แซงสิขาดแล้วโอ้โหสิแก่ให้บอนฮะสิได้กินบอนครับ แก้วมังกรกำลังขึ้นครับ กำลังขึ้นข้างนะครับ อยู่แบบนี้อยู่ม่วนครับอยู่สบาย ก็บ่ได้ถึงกับลำบากนะครับ กล้วยอ้อยลำไยนะครับ ลำบักใหญ่เลย เอามาถาปลูกนะครับ เก็บ โหระพาไปไว้กิน ต้มมาม่ากินนะครับ <laughs> เก็บไปเก็บพอกินครับ ที่เหลือก็เดี๋ยวเขาก็แตกยอดขึ้นมาใหม่ครับ ต้นบักนาว นี่บักนาวนี่บักนาวแป้นผมตอนมาครับ ตอนมาต้นเพียงศอก ก็ใหญ่ขึ้น นี่แหละครับ อยู่ท่งไฮ่ท่งนา ท้องทุ่งนานะครับ มันก็ บรรยากาศก็ดีครับ ฟังเสียงนกขัน เสียงไก่ขันไป นี่ครับ สนใจบ่ครับ แม่นี่ได้ลูกแน่อยู่ครับ ช่วงนี้มันหน้าฮ้อน เริ่มสิฮ้อน บ่แม่นหน้าฮ้อนครับ เริ่มสิฮ้อนมันก็ฟักได้แน่บ่ได้แน่ ก็บ่ค่อยมีเวลาดูแลครับ สระนี่ก็น้ำสิบกแล้วฮะ สงกรานต์ฮอดบ่น้อ สงกรานต์ผู้ใดว่างมากินปลานำกันครับ ปลาบ่อน บ่อนน้อยบ่อนใหญ่มีเบิดครับ แฮ่งเห็นคนแฮ่งห้าวครับ นะครับ มีมาม่าอยู่สองห่อพอดีครับ ได้ผักแล้ว ผักหาบ่ยากครับ แค่นี้ก็แล้วเช้าไปแล้ว <laughs> น้ำก็คือสิฮ้อนแล้วล่ะ ฮ้อนครับ หลายท่านหลายคนอาจสิบ่เคยเห็นนะครับนี่ กาต้มน้ำ <laughs> อยู่ให้ง่ายกินง่ายครับ แต่ว่ากินสะอาดสะอาดแหน่จักหน่อย <laughs> นะครับผม ปลอดภัยจากโควิดครับ นี่นะครับ ล้างมันแหน่จักหน่อย ใส่น้ำลวกไปก่อนเลยครับ น้ำร้อนลวกไปเลย แล้วก็เอามาม่าลงครับ อยู่แบบนี้ครับ อยู่ง่ายๆ ม่วนๆ ดีครับ ครับ ใส่น้ำร้อนเข้าไปก็ปิดไฟ รอให้เส้นมันเซ็ตตัวให้มันสุกนะครับ ครับ ผมก็สิแบกหญ้าไปให้งัวอีกนะฮะ สองโตครับ ลวกมาม่าถิ่มไว้นะฮะ เพื่อมาม่าสุกก็พอดีแล้วครับ เอาหญ้าไปให้งัว สองแบกครับ <laughs> เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งงัวครับ เบิ่งงัว งัวบราห์มันนะครับ นี่บักเหล่ยังกินบ่ทันเบิดอยู่ครับ มัดนี่ <laughs> ดื้อครับตัวนี้ดื้อหยอกดีนำ ดึงบ่ใครอยากอยู่หรอกครับ มันใหญ่ล่ะ นี่ครับ <laughs> งัวพื้นบ้านของผมครับ ตอนนี้กำลังท้องอยู่ครับ มันไป ตอนนี้งัวตัวนี้มันท้อง ชาโลเล่ครับ ลีเซ่ว่าซั่นบ่ชื่อพ่อเพิ่น ใกล้สิออกแล้วครับกำหนดคลอดก็เดือนมกรานี่แหละครับ วันที่20กว่านี่ครับประมาณช่วง คือสิฮอดปลายเดือนอยู่ครับเบิ่งทรง ไปให้อีกแม่หนึ่งนะครับ แม่นี่ครับ เป็นแม่ของบักชาโลเล่ตัวเมื่อกี้ครับ ให้ลูกงามอยู่ครับแม่นี่ให้ลูกงามอยู่ตัวเมื่อกี้บ่มีใบครับแต่ว่าอยู่ในท้องนี้ มีใบอยู่ครับ <laughs> บัก KF หน่อยครับ KF31 ครับ ตัวผู้ครับ จะได้ประมาณ2เดือนเลยครับ กำลังจะ2เดือนว่ามากล่องให้ได้บางนี้ เฮ้ย เดี๋ยวหยาบมาให้แม่มันครับ แม่มันอยู่ นี่ครับแม่บัก KF หน่อยว่าหันฮะ เพิ่งคลอดลูกไปได้2เดือน งัวพื้นบ้านไทยเฮานี่แหละครับ คลองทำตัว แม่นี่ให้ลูกงามครับแม่นี่ ให้ลูกงามครับ เป็นเราเดียวกันกับตัวเมื่อกี้ครับ เดี๋ยวงัวกินแล้วคนก็สิไปหากินเขาเคลื่อนนะครับวันนี้ บางนี้ยังอยู่หมองเก่าอยู่ครับมักถ่ายรูปแห้ง หนาดีครับ กำลังขึ้นใหญ่ดี ไปแล้ว หันหน้ามาให้ถ่ายรูปให้ เลี้ยงงัว <laughs> อยู่บรรยากาศอีสานบ้านเฮานี่นะครับ มันยังแนมกล่องอยู่ เอาถ่ายให้แล้วไปหากินหญ้าไป คนก็สิไปกินข้าวแล้วครับ ครับสำหรับผู้ใดที่มัก ชาโลเล่นะครับตัวผู้นี่ครับ ตัวนี้หาบ้านใหม่อยู่เด้อครับ ราคา บ่แรงแห้งหรอกครับ40ถอยๆครับผม ชาโลเล่ตัวนี้ กินดีครับกินเก่ง งัวตัวนี้บ่กินหัวอาหารนะครับซื้อมาให้กินว่าสิลองให้กินของเพิ่นเบิ่งบ่กินครับ ผู้ใดมีวิธี ให้มันกินหัวอาหารก็แนะนำกัน แนะนำผมเนี่ยเด้อครับ เห็นเบิ่งไกลๆครับ อันนี้พอหยังบุนี่ครับ ตัวนี้บ่มีใบบ่ได้ฮู้ชื่อมันนะ ครับผมตัวนี้ขายนะครับผม นี่แหละครับผมวิถีชีวิตลูกชาวนาอีสานบ้านเฮานะครับ ทางศรีสะเกษนะฮะ นี่แหละครับบ่มีเวียกมีงานก็ อยู่ทุ่งนาครับ หาเลี้ยงงัว ปลูกผักปลูกหญ้าไป ใช้ชีวิต ก็ค่อนข้างอิสระแน่นะ ครับผม เพียงแต่เดือนหนึ่งหาเงินให้ได้ค่างวดรถ <laughs> ก็พอครับ ได้ค่างวดรถแล้วก็ พอได้กินได้อยากก็ สามารถอยู่แบบสบายๆได้นะครับ พอคิดฮอดบ้านก็กลับมาอยู่บ้านนะครับ ไปสู่งานอยู่ต่างจังหวัด คิดฮอดบ้านกลับมาอยู่บ้านครับ ครับผมเป็นกำลังใจให้นะครับเป็นกำลังใจให้พวก พี่ๆทุกท่านเพื่อนๆทุกคนครับที่ทำงานอยู่ต่างจังหวัด คิดฮอดบ้าน ก็สู้ๆครับอดเอาครับ อยากได้อยากมี นำเพิ่นเขาก็ต้องอดทนครับ ครับผมมื้อนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ที่มา ให้ดูนะครับว่าการใช้ชีวิตอยู่ทุ่งนาเฮา ได้ใช้ชีวิตประจำวันอีหยังแหน่นะครับ ครับผมวันนี้ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ